มาวันหนึ่ง ถึงตระละเวลา เอิงเออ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 เอย สิทธาเฒ่า สำรวมเข้านั่งฌาน น้อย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  สำรวมเข้านั่งฌาน เอิงเออเอย กุมารนี น้อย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  น้อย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  นอละน้อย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  นอละน้อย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  น้อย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  น้อยเอย ลงเล่นน้ำปลำตะละละปลำปลา เอิงเออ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 เอย ในระวารี แล้วขึ้นขี่แล้วขับวาง น้อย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  แล้วขึ้นขี่ขับวาง เอิงเออเอย ในกลางชน น้อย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  น้อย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  นอละน้อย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  นอละน้อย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  น้อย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  น้อยน้อย